เอาเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงเกม Free Fire เนี่ย เกม Free Fire ก็เป็นเกมยอดฮิตอันดับหนึ่งนะ ซึ่งน่าจะทำรายได้สูงสุดเลย แต่ว่าในช่วงนี้มันมีโปรระบาด ก็อยากจะขอให้ GM น่ะ ช่วยไปแก้ด้วย คือกูไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ย กูเจอโปรมากี่ตาแล้ว กูกำลังเก็บ rank อยู่ดีๆ แม่งกูเจอโปร ไอ้เหี้ย rank กูตก 40 50 กูอาจจะเล่นบวกได้ กูเล่นมาตั้งหลายตา ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห หรือว่า GM เป็นคนทำโปรก็ช่วยบอก ก็ช่วยบอกผมด้วยนะ คือแบบมันสุดจะทนนะเออ <coughs> กูไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะคือแบบมันสุดอะบางทีเกมหนึ่งอะเจอโปร3ตี้ โปรยิงกันเองก็มี เกินไปบางที ฝากไปแก้ด้วยแล้วกันนะ GM ขอแค่นี้แหละ คือมันสุดแล้วอะคือกูไม่คิดจะเก็บแต้มนะ กูเบื่อไอ้เหี้ย กูไปเล่น rank Gold ดีกว่าสัตว์